สวัสดีค่ะ วันนี้นำมีอะไรมาโชว์ นี่ค่ะ ลูกเมลอน ทานได้นะคะ อันนี้เป็นผลผลิตจากของที่บ้านเอง ที่บ้านก็อยู่ๆก็มีเจ้าเมลอนลูกนี้ค่ะขึ้นมา แล้วก็เขาขึ้นเขาเกิดขึ้นมาในกระถางนะคะ แล้วเขาก็ลูกเท่านี้ค่ะ แล้วต้น แม่เขาก็ตายอ่ะ ก็เลยต้องเก็บมา ตอนแรกก็เห็นแล้วก็ยังไม่อยากจะรีบเก็บนะคะ ก็ อยากจะเอาน้องไว้ก่อน แต่ว่าแม่ต้นแม่เขาตายก็เลยต้องเก็บมา น่ารักมากค่ะ เราบ้านนะมายังไม่ได้เริ่มปลูกแบบต้นไม้จริงจังที่แบบจะเป็นต้นที่ทานได้นะคะ ก็ โหยดีใจอ่ะ เขาเกิดในกระถางนะคะ เป็น เป็นลูกเมลอนที่เกิดในกระถางอ่ะ เราแบบ ได้ขนาดนี้นี่คือลูกแรกของที่บ้านเลยค่ะ จริงๆบ้านอื่นเขาอาจจะปลูกกันได้นะคะ แต่บ้านนำภูมิใจมากกับน้องเขานะคะ เดี๋ยวนำต้องไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน พอดีแม่เขาตัวแม่ต้นแม่เขาตายนะคะ อยู่ๆก็เหี่ยวตายไปกับตัวกระถางเนาะ ก็เลยเราก็เลยต้องเก็บมา ตอนแรกเห็นเขาอยู่ทุกวันแล้วก็คิดว่าเขาจะโตขึ้นหรือเปล่า ประมาณว่าได้แค่นี้ค่ะ แล้วต้นแม่เขาตาย อืม เดี๋ยวคราวนี้นำว่านำเราคงจะต้องจริงจังกับการปลูก ต้นไม้ที่แบบทานได้แล้วนะคะ รู้สึกมันแบบว่าแฮปปี้ในจิตใจมากเลยค่ะ มีลูกเล็กๆแบบนี้ด้วยอ่ะ อันนี้เก็บเป็นคลิปไว้สวยงามมากเลย สวยมากๆเลยค่ะ เมลอน เมลอนค่ะ ของที่บ้านเอง